สวัสดีครับ ผมสายชลคนโก้ช่องขับรถเก่าต้องทำใจครับ นี่มาดูตอนที่สองเนี่ย ไอเรื่องของเรื่องตัดต่อให้เป็น กำลังฝึกทำ YouTube เฉยดอกทำด้วยใจไม่รักเลย อันนี้เดี๋ยวจะแกงเองขอเมียละ น้ำกำลังเดือดอันนี้แกง ปลาดุกใส่ หน่อไม้ส้มเลย เตรียมของกันหมดแล้ว เมียก็กำลังจะทำซุปหน่อไม้เดี๋ยวจะไปหุงข้าวเมียเมียล้างหม้อข้าวไปแล้ว เมียล้างหม้อข้าวไปแล้ว เดี๋ยวพอน้ำเดือดเองก็ใส่หน่อไม้ส้ม แบตก็จะหมดอีกตายกำ เอาแค่แบตหมดเลย แล้วรอ ให้น้ำเดือดก่อน ค่อยใส่ปลา ก็ใส่หน่อไม้ส้ม นี่ทำเองไงนี่ กินได้ไม่ได้ก็กินไปงั้นแหละ ถ้าอร่อยไม่อร่อยเด้อ คอยดู นี่แหละชีวิตบ้านๆชีวิต ในเมือง หากินทำกินไป ไม่ได้เก่งทางทำกับข้าวหรอกเก่งแต่ ซ่อมรถเบื้องต้นได้ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้นิดๆหน่อยๆไม่ใช่ว่าได้หมดนะได้นิดๆหน่อยๆนี่แหละ คือสโลแกนช่องก็กินเที่ยวซ่อมไงมันก็อยู่ในหมวดหมู่นี่แหละครับ น้ำเดือดเดี๋ยวรอน้ำเดือดแป๊บก่อน เมียก็ แทะเอาช้อนแทะปลาดุก จีตำใส่ซุปหน่อไม้วะเฮ้ยซุปไม่ใช่หน่อไม้โทษที ซุปมะเขือ ช่วยกันทำช่วยกันทำ อยู่ด้วยกันก็ต้องช่วยกัน เขาก็เหนื่อยเราก็ต้องเหนื่อย เหมือนงานเขาก็ทำเราก็ทำ โอ้โทษทีเดียวครับแบตมันใกล้จะหมดละ ลมน่ะมันแรงในเรื่องของเรื่องดูทหารลมแรง นี่แหละตัดต่อเป็นนักเดียว ทำใจเอาเด้อ เฮ้ยตัดต่อเป็นจะถ่ายจะครึ่งชั่วโมงอะตัดต่อไม่เป็น อันนี้ตอนที่สองทำ คิดว่า เองไม่ได้ ไอ้นั่นหรอก ทำปุ๊บก็ พรุ่งนี้ไปวิ่งงานเช้าไงพรุ่งนี้วิ่งงานเช้าก็ วิ่งงานตอนเช้าก็จะห่อไปด่า ลุกขึ้นอุ่นเตาแก๊สแล้วก็แล้วไปแล้วอุ่นเขาอุ่นกับเขาอันนี้ทำเผื่อตอนเช้าด้วยเนี่ย นั่นแหละ เดี๋ยวจะนำไปดู วิธีการทำงาน ว่า กำลังจะเดินไปทำงาน ก็ ถ้าได้งานกรุงเทพก็จะไลฟ์สด เขากรุงเทพอยู่ บอกเส้นทางกันเฉยๆต้องไม่ได้ว่าสอนกันแชร์ประสบการณ์กันไหม โอ้ก็รอนานคันนี่เนาะโอ้น้ำจังอะไรจีเดือด เมียบอกว่าจะเปิดบ่อยหลาย ต้องเติมถ่านอีกนิดหน่อย ฝนตกด้วยนะลองน้ำฝนตกจริงก็ล้างมือ
ทั้งไหม เอาทั้งไหมแต่จะลองหนังตักขนาดไม่เป็นน้ำ
บอ ฉันว่าเขาลองน้ำมีโอ่งน้ำแต่เมียล้าง โอ่งม่วมไปไม่ได้นั่น อันนี้คือชีวิตจริงเลยไม่ต้องไป จัดฉากอะไรมากมายหรอก ไม่ได้แสดงไม่ต้องจัดฉากกันนะ เอาแบบลูกทุ่งบ้านๆเองนี่แหละอยู่ไงก็ ใช้ชีวิตยังไงก็ใช้อย่างนั้นแหละ เชื่อผมอยู่ชลบุรีมา10 กว่าปี ไม่ค่อยพูดกลางเขาเลยดิพูดแต่โคราชซะส่วนใหญ่ พูดกลางไปไม่เป็น ลิ้นแข็ง กระดกพูดกลางโอ้ ลิ้นนี่หมด ทะลุถึงฟันแล้ว พูดโต๊ะหรือไม่อยากพูดในเรื่องของเรื่องอ่ะ ส่วนใหญ่คนโคราชจะลิ้นแข็งเลย มันดัดไม่ค่อยได้ โอ้ตาย เอาดูเมียตำก่อน อร่อยของแกอยู่ดอกเมีย ให้แกตำแล้ว จะเอาอะไรมา โอ้เอาถ้วยเอาถ้วย นี่ต้องขูดสาก กันไหนก็ขูดสากหมดพอตำเสร็จ ช้อนขูดสาก ของเมีย ไก่เสร็จแล้วเองยังไม่ได้ไปไหนมาไหนเลย ทานก็จะโยบ เดือดละมั้งคนนี้ เธอใส่ปลายังเธอ
แล้วก็
แจ๋วเลยเมียใส่ปลาละ นี่นะทำเลย ไม่ต้องไว้นั่น นี่เด้อหน่อไม้ดองใส่ไปแล้ว นี่เคาะอีกนิดนึง สูตรใครสูตรมัน ทำของกิน จะให้เองทำ อร่อยเหมือน เขาขายตามถนนก็ไม่ใช่หรอกเองก็ทำเองเคยกินมาไงก็ทำไงคนเฒ่า สอนสูตรมาก็ทำอย่างนั้น เดือดแล้วครับนี่ก็รออยู่ เราปรุงเครื่องเลยดีกว่า อะไรฉันจะปรุงเครื่อง
ผมยอมมาแล้ว
มาเธอมาจับโทรศัพท์ มา
ถึงเดี๋ยวว่าไปเลย
โอเคเอาแบตไก่หมดเลยเหลือ 5%
ชิมดูแล้วก็น้ำตาไปใส่
เอาละสูสี
ชิมดูแล้วก็น้ำตาไปใส่
นั่น เมียกูยังทำไม่อร่อยมาชกปรุงเครื่องแล้วโอ้เธอเนี่ยสุดยอดจริงเธอปรุงเครื่องแล้วเนี่ยอยู่ด้วยกันยังไม่ไว้ใจกันยังก็ตายกูกลัวไม่อร่อยสักวะ โอ้ยก็ซ้ำก็ไม่ได้ทำละแก เนี่ยต้องรอให้มันเดือดก่อนเด้อ แบตจะหมดจริงๆใช่ไหมเนี่ยดำหมดแล้ว เอาเลยครับขอบคุณมากครับสำหรับ การชมครับ เดี๋ยวมีอะไรดีก็จะ ไล่ตลอดเลยกันนี่แหละผมพูดกันนี่ สวัสดีครับ